แปลไทยโดยเพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นนักแสดงสมทบนั่นเป็นอะไรไปแล้ว นักเรียนเฉินตกน้ำใครก็ได้มาดึงเธอขึ้นไปที <laughs> หลิวหลิงเป็นคนไม่มีสมองหลอกใช้ง่ายจริงๆเลย พระเจ้าหลิวหลิงทำลงไปนะใครก็ได้ช่วยพี่สาวฉันที ฟุบ เหยียบปะละเก่งเงยหน้าขึ้นมาสิ ให้ทุกคนได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของแกซะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าการแต่งหน้านั้นมันมหัศจรรย์แค่ไหน <laughs> เพื่อที่ทำให้ฉันขายหน้าเย่หลิวหลิงคนนี้ทุ่มสุดตัวจังเลยนะ อยากดูเรื่องตลกของฉันเหรอ วันนี้ฉันจะทำให้พวกเธอเห็นมันให้พอเลยล่ะ ฟุบ เชดโดนั่นมันสาวสวยจากไหนกันปานที่ว่านั่นล่ะ ฮ่าฮ่า ปะปะปะเป็นไปได้ไง เป็นไปไม่ได้ปะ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 บนหน้าของเธอล่ะ น้องสาวจ้าช่วยดึงฉันขึ้นไปหน่อยสิ เธอเธออยากทำอะไรกันแน่ ต่อหน้าคนเยอะแยะแบบนี้ฉันปฏิเสธไม่ได้ด้วยสิ ฟุบ จ๋อม อ้าย <laughs> ความรู้สึกที่ถูกคนลากลงน้ำเธอลองดูเองบ้างสิ ฉงซินเธอไม่เป็นไรใช่ไหมปลาบนหน้าเธอทำไมถึงไม่เห็นแล้วล่ะ เพราะว่าฉันไม่มีปานไงล่ะ เป็นไปไม่ได้ ตอนสิบขวบคนในชั้นมีคนเอาที่ล้างเครื่องสำอางกับแปรงมาล้างหน้าเธอจนปานของเธอถลอกและมีเลือดออกมาก็ไม่เห็นหลุดไปเลยนี่เธอจะไม่มีปานได้ยังไงกันล่ะ ที่แท้ยังเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย พี่คะเวลานั้นพี่คงกลัวมากเลยใช่ไหม ฉันสามารถอยู่ข้างๆพี่ปกป้องพี่ได้ก็คงจะดี เฉินจงซินจะไม่มีปานได้ยังไงเธอไม่ใช่เฉินจงซินใช่ไหมตอบฉันมาสิเธอรีบตอบฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันไปผ่าตัดมานะ เป็นไปไม่ได้หรอกเธอไปทำตั้งแต่ตอนไหนอีกอย่างนะแม่ฉันบอกว่าตำแหน่งปานของเธอน่ะอยู่ใกล้กับดวงตามากถ้าผ่าตัดอาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นนะ ฉันทำการผ่าตัดเมื่อสองปีที่แล้วนะตอนไปเยี่ยมหาอยู่กุยที่ต่างประเทศส่วนเรื่องสูญเสียการมองเห็นนะคาดว่าฉันน่าจะโชคดีมากๆละมั้ง เอ่องั้นทำไมเธอถึงต้องวาดปานขึ้นมาบนหน้าตัวเองด้วยล่ะยังยังแต่งหน้าน่าเกลียดอีกอะ <laughs> เพราะว่าฉันไม่อยากเอาชนะพวกเธอด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามของฉันฉันต้องการอาศัยสิ่งที่อยู่ข้างในมากกว่าละมั้ง คำตอบสุดแสนจะโง่นี่คือยังไงกันนะ เซียนเซียนเธอไม่โทษที่ฉันจะปิดบังเธอใช่ไหม ได้ไงกันล่ะฉันดีใจแทนเธอจนแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย จริงด้วยฉงซินเธอลากเจินจือหลันลงน้ำเพราะอยากลงโทษที่หล่อนเป็นคนชี้แนะให้หลิวหลิงผลักเธอลงน้ำใช่หรือเปล่าเธอวางแผนจะจัดการกับหลิวหลิงยังไงเหรอ หลิวหลิงไม่ต้องให้ฉันลงมือเองหรอกนะ คนนี้โผล่มาจากที่ไหนกันไปเรียกอาจารย์ปกครองของมหาลัยพวกหล่อนมา สร้างปัญหาระหว่างทีมงานกำลังถ่ายทำหลิวหลิงยังกล้าลงมือทำก็ควรรับรู้ผลที่ตามมาด้วย ฝึบ เสื้อผ้าเปียกหมดแล้วก็ไม่รู้จักหามาเปลี่ยนระวังเดี๋ยวก็เป็นหวัดเอาหรอก ฟาฟาเฟยนานเฉิงทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ไม่สิเธออยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เขาได้ยินมากน้อยแค่ไหนกันนะ อีกอย่างเมื่อคืนปานก็จางลงด้วยแท่งบอกกับเขาว่าเป็นเพราะฉันแต่งหน้าวันนี้เกิดเหตุแบบนี้เขาจะรู้ได้ไหมว่าฉันโกหกเขานะ เฉินจงซินอยู่ค่ะฮะ เสี่ยวเฉินเธอไม่เป็นไรใช่ไหมต้องขอโทษด้วยนะเออคือฉันจะมาถามอะเธอยังถ่ายต่อไปได้ไหม ฮะถ่ายต่องั้นถ้ากับว่าฉันสลัดเฟยนานเฉิงออกไปได้สินะ เออคุณชายเฟยเออคือฉันยังมีธุระที่ต้องทำคุณดูสิ ถ้าเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วมาฉันที่ประตูทางเข้าโรงเรียนนะฉันจะไปส่งเธอกลับบ้านและไม่มีอะไรปฏิเสธ เออรู้แล้วค่ะเหมือนว่ารอบนี้จะหนีไม่พ้นแฮะ มาอีกแล้วความรู้สึกแบบนั้นมาอีกแล้วใบหน้าของเธอและการแสดงออกทางสายตานั้นล้วนทำให้ฉันรู้สึกว่าเธอคือเสี่ยวอูของฉัน แต่การผ่าตัดที่เธอบอกและข่าวการตายของเสี่ยวอูที่เหวินรั่วซิงรายงานนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ น้องเฉินเธอช่วยบอกคำตอบให้ฉันทีได้ไหม เฮ้อในที่สุดก็ถ่ายทำเสร็จสักทีการเป็นนักแสดงนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมเซียนเซียนเธอกำลังทำอะไรเหรอ ปะปะปะพวกนี้คือ ปิดน้อยขี้เหร่คือหงมีนักเรียนส่งรูปภาพของเธอในเว็บไซต์มหาลัยทางโรงเรียนน่ะตอนนี้ทุกคนต่างรู้กันหมดว่าจริงๆแล้วเฉินจงซินเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยล่ะเรียกมีคนถามอีกว่าเธอจะเข้าวงการบันเทิงตอนไหน งั้นเหรอถ้าเกิดว่ารูปถูกส่งไปในเว็บไซต์ของเรียนแล้วก็พี่อาจจะเห็นก็ได้ ครั้งนี้ใช้ตัวตนของเธอออกหน้าเล่นใหญ่ขนาดเนี้ยพี่ที่ชอบทำตัวไม่ให้เป็นจุดสนใจหวังว่าเธอจะไม่โกรธเรานะ เออถึงเวลานี้ตอนไหนกันเนี่ยตอนบ่ายฉันยังมีเรียนนี่นา เอาล่ะจะรีบไปเถอะตอนบ่ายมีเรียนหรือไม่มีเรียนอ่ะฉันก็จะกลับบ้านไปนอนก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันนะฉงซิน ดีละได้รถกลับบ้านดีกว่า ฟิวฮะ ขึ้นรถได้ค่ะเออเกือบลืมไปแล้วสิว่าเฟยนันเฉิงกำลังรอฉันอยู่นี่ คือว่าฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ ได้เธอพูดสิ เดี๋ยวๆคือว่าตามที่ฉันบอกไปเมื่อกี้ว่าฉันผ่าตัดออกตอนที่ไปหาน้องชายที่ต่างประเทศเมื่อสองปีก่อน แต่เพราะว่าเจินจือหลานเพ่งเลงมาที่ฉันโดยตลอดเลยไม่กล้าพูดเรื่องนี้ออกไปนะ ต่อจากนี้ฉันจะไม่มีทางให้หล่อนรังแกเธอได้อีกแล้ว แต่ที่ฉันอยากจะถามไม่ใช่เรื่องนี้ ทำไมเมื่อคืนเธอถึงโกหกฉันเรื่องปานด้วย เฮ้ย สิ่งที่ควรมาก็มาแล้ว ขอโทษจริงๆนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนคุณเคยบอกว่าไม่มีอะไรฉันแต่งหน้า ฉันกลัวว่าคุณจะเกลียดก็เลยปิดบังคุณมาตลอด ที่ใจเป็นฉันที่ขุดหลุมฝังตัวเองเหรอเนี่ย เมื่อวานหลังจากที่คุณอธิบายให้ฉันฟังอย่างชัดเจนแล้ว ฉันก็หาโอกาสบอกคุณมาตลอด แต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มเอ่ยปากยังไงก่อนดีก็เลย ต่อไปเนี่ย เธอลองเชื่อใจฉันให้มากขึ้นหน่อยได้นะ ได้ค่ะ แต่ว่า เรื่องที่เธอต้องอธิบายให้ฉันฟัง ไม่น่าจะอยู่แค่เรื่องนี้ใช่ไหม เอ๊ะ คำพูดของเฟยนานเฉิงหมายความว่ายังไงนะเขาอยากถามอะไรกันแน่ เอ๊ะ คุณชายเฟยกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่คะ อืม ทำไมถึงไม่เข้าใจเลยล่ะ ยังมีเรื่องอื่นอีกเหรอ เธอไม่ยอมพูดอีกเหรอ เกี่ยวกับตัวตนของเธอ และทักษะทางคอมพิวเตอร์ของเธอ จุดประสงค์ที่เธอมาเป็นเฉินจงซิน ยังมีเธอกับเสี่ยวอู ฉันขอถามหน่อย เธอเคยเห็นสร้อยคอในกล่องนี้หรือเปล่า ไอ้ยาเหมือนรถก็จะถึงบ้านของฉันแล้ว คุณผู้ดูแลบ้านช่วยหยุดรถหน่อยนะคะ คุณใจเฟยน่าจะยังมีธุระที่ต้องทำอยู่ คุณทำธุระเลยแล้วกันนะ ฉันไม่กวนคุณแล้ว <laughs> เครียดมากขนาดนี้เลยสิท่า เหมือนว่าคงจะบีบเค้นเธอเกินไปไม่ได้สินะ ไปเก็บรวบรวมเอกสารข้อมูลเฉินจงซินกับคนในครอบครัวเธอส่งมาให้ฉันอีกครั้ง รวมไปถึงตัวอย่างโรคเอกสารการเกิดและใบยืนยันการผ่าตัดมาด้วย นอกจากนี้ให้ส่งคนไปตรวจสอบเบาะแสคนที่ช่วยชีวิตฉันเมื่อหกปีก่อนที่ต่างประเทศอีกครั้ง แล้วก็นะ ข่าวการเสียชีวิตด้วย จะจับหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ต้องเตรียมขั้นเตรียมตัวหน่อยถึงจะถูก เฮ้ยวันนี้เฟยนานเฉิงทำตัวแปลกมาก หรือว่าเขาดูตัวตนที่แท้จริงของฉันออก แต่มันก็เป็นไปไม่ได้นี่นา ฮัลโหล สวัสดี อยู่กุยฉันเองนะ พี่ พี่ พี่โทรมาฉันเองแล้ว เมื่อก่อนพี่แค่โทรศัพท์หาแม่ ฉันเองก็นึกว่า เธอนึกว่าอะไรเหรอ ฉันนึกว่าพี่จะโกรธฉันซะอีกก็เลย เต่าน้อย คนที่ไม่กลัวฟ้ากลัวฝนของบ้านเราเป็นคนขี้กลัวตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ เธอไม่ได้ทำเรื่องที่ผิดอะไร ฉันจะไปโกรธเธอได้ยังไงล่ะ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับที่บ้านนั่นแหละ พี่ฉันขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าฉันรู้เร็วกว่านี้แล้วก็ เด็กโง่ ฉันจะไปโทษเธอได้ไงกันล่ะ ก่อนหน้านี้เธออยู่ต่างประเทศ ก็ใช้ชีวิตไม่ง่ายเหมือนกันนั่นแหละ ฉันกับพ่อแม่เองก็ไม่อยากให้เธอเป็นห่วงนะ อีกอย่างจริงๆแล้ว ฉันต้องขอบคุณเธอถึงจะถูก เอ๊ะ ขอบคุณเรื่องอะไรเหรอ โพสต์ในเว็บไซต์ของโรงเรียนฉันเห็นแล้วนะ ขอบคุณที่เธอทำให้ฉันรู้ว่าเฉินจงซินเองก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและสวยงามมากๆ ฉันตัดสินใจทำการผ่าตัดเอาปานบนหน้าออกแล้วล่ะ พี่ผ่าตัดเนี้ยมีความเสี่ยงสูงมากนะ ฉันไม่ได้ขัดถ้าพี่อยากจะทำ แต่พี่ช่วยบอกที่อยู่ของพี่ฉันได้ไหม ฉันจะไปหาพี่อยู่เป็นเพื่อนพี่ จริงๆแล้วด้วยความสามารถของเธอเอง หากต้องการจะหาฉันเจอไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรใช่ไหมล่ะ เธอไม่มาหาฉันก็เพราะว่าเธอเคารพในการตัดสินใจของฉันถูกหรือเปล่า อยู่กุยขอบคุณเธอมากนะ แต่เธอไม่ต้องห่วงหลังจากที่ฉันออกจากครอบครัวเฉินมาฉันใช้ชีวิตอย่างดีเลยล่ะ อีกอย่างนะฉันหาคนที่มอบความกล้านั้นให้แก่ฉันเจอแล้ว ฉันต้องไม่เป็นอะไร